ซุปตาร์พาฟิน เจนนี่ ลิลลี่ กับอาชีพในฝันสุดฟิน กระเป๋ารถเมล์สาย แปด ในตำนาน
ชิดในเลยพี่ชิดในเลย
อนุสาวรีย์สะพานพุทธ
สวัสดีครับ
ชิดในเลยครับชิดในเลย
ไอ้อิจฉาคันนี้ดิพี่อันนี้กระเป๋าสวยไง
จะแว้นมันเบรกแตกแค่ไหนในซุปตาร์พาฟิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาร์พาฟิน
ซุปตาพาฟิน
เราจะเจอกันแบบนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
ใช่แล้วนะฮะเราจะมาสานฝันซุปตานะฮะว่าเขาอยากจะทำอาชีพอะไรนะตอนนี้เราก็จะพาเขาไปสานฝันนะฮะและคุณผู้ชมที่ติดตามก็จะได้รู้ด้วยรู้ลึกถึงอาชีพนั้นๆด้วยนะฮะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วต้องบอกว่าแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะ เป็น
โอ
ศิลปินที่งานแน่นมาก
้ ที่สุด
อายุก็น้อยเก่งก็เก่งนะคะ
เนาะ
เป็นพี่น้องนะคะ น้องเจนนี่ น้องลิลลี่
ซึ่งเขารักกันมากๆเลย กลับมาซุปตาร์พาฟินเบรกนี้นะฮะเราอยู่กับซุปตาที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะฮะน้องเจนนี่และลิลลี
สวัส่ดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
ะ
มาแล้ว
ะโอ้ย
โด่งดังมากนะ
โด่งดังมากจริงๆตอนนี้เป็นยังไง่บ้าง
ใช
งานเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็มีคอนเสิร์ตทุกวันเลยค่ะ
เลิศ
ทุกวันเลยเหรอ
ใช่
ใช่เพราะว่าเราต้องเราซื้อบ้าน
นี่ไงยังไม่ตื่นไงคอนเสิร์ตเป็นไง
<laughs> เป็นไงบ้างบ้านตกแต่งเสร็จยัง
ตอนนี้เหลือตกแต่งภายในแล้วค่ะ
นี่อายุแค่นี้ซื้อบ้านแล้วนะเธอ
แอบใจหาย
ทำไมอ่ะ
อยู่ด้วยกันตลอดถึงถึงแม้ว่าเขาจะซื้อหลังบ้านแต่มันก็ไม่ได้
เธอ
เดี๋ยว
นอนแบบใกล้
เธอทำ
เดี๋ยวนะจะแยกบ้านกันเลยเหรอ
กัน ใช่ค่ะแต่ว่าบ้านติดกันเราทุบรั้วออกแล้วก็
เธอทำสะพานเชื่อมไปห้องกันต่อกันเลย
อ๋อ
ทำข้างบนค่ะใช่
แล้วลิลลี่จะไปอยู่กับใครอะลูก
อยู่กับแม่ค่ะ
อ๋อแล้ว
อยู่กับแม
อืม
อีกบ้านหนึ่งก็จะเป็น
่
ของหนูใช่แม่ก็ว่าจะแยกแล้วก็เลยแบบใจหายนิดนึง
เจนนี่
ไม่เป็นไร
เอาอยากอยากให้มีน้องเลย
เออ
พี่ว่านะ เราก็ขายบ้านเราแล้วไปอยู่ด้วยกับน้องลิลลี่
โอเคขอไปอยู่ด้วยนะ
เออ แต่ว่าลิลลี่ช่วงเนี้ยที่แยกบ้าน
เออ อุ๊ย เมาสิ
แล้วก็สวยขึ้นเป็นสาวขึ้นน่ะ มีความรักหรือเปล่านะ
ตาลอยด้วยคิดถึงใครอ่ะ นั่งคุยกับเราแต่ตาลอยอ่ะ
ไม่ค่ะ คิดถึงเตียงนอนคิดถึงเตียงนอน
ง่วงนอนมาเช้าไงเมื่อกี้
อ้าว อ้าวนึกว่านึกว่าแบบนึกถึงคนที่ชื่อฟลุกอะไรหรือเปล่าอุ้ย
อุ๊ย พี่คือเขาเป็นคู่จิ้นกัน
ไปไหน
เขาพาเราไปไหนเขาพาเราไปไหนอะ
เอารถเคลื่อนด้วยจ้ะ เธอฉันไม่ไปนะ ไม่แล้วไงเคลียร์สิ
ยังไง
มันเริ่มจากเหมือนเวลาลงคลิปคู่ใน TikTok เอฟ
อ่า
ซี ก็จะมามีว่าเฮ้ยเหมาะสมกันจังเป็น
อุ้ย
คู่จินคู่จิน
คู่จิ้นจิ้นจิ้นอ่ะ
อ๋อให้จิ้นกัน
ใช่แล้วพอลงคลิปมาเรื่อยๆอ่ะคนก็จิ้นมาตลอดจนถึงตอนนี้
อืม แต่ตอนนี้ลิลลี่ไม่รู้จริงไหมแต่อีคุณฟุกอะค่ะเริ่มเยอะแล้วเพราะว่า
ว่า
ยังไง
อ้าวทำไมพี่พูด
ก็เหมือน พอแฟนคลับบอกให้ทำอะไรก็จะตามตามตามจนแบบหนูรู้สึกว่าเอ้ยจริงหรือเล่นวะเนี่ยตกลงเนี่ยอะไรอย่างง
อ่า
ี้
พี่สาวเหมือนห่วงน้อง
ห่วงไหมห่วงไหม
หวง หวงค่ะมีน้องอยู่คนเดียวถึงแม้ว่าเราจะมีแฟนเร็วก็จริงแต่เราก็ไม่ได้อยากให้น้องเหมือนเราถูกไหมคะเราก็อยากให้ลิลลี่แบบทำงานก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ชายที่เขาเข้ามาเขาคิดอะไรไง
อืม
ค่ะ
โอ
เราก็เลยเป็นห่วงเนาะ
้
เอาแล้วแล้วสมมตินะ ถ้าเกิดว่าน้องลิลลี่ไปชอบจริงๆ แล้วจะเป็นแฟนกันจริงๆอะได้ไห้ม
โอ
พี่สาวอนุญาตไหม
ยัง ยังไม่ได้ค่ะเพราะว่า
อ้าว
ต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะอนุญาต
มันเป็นกฎของค่ายด้วยว่าศิลปินค่ายเดียวกันห้ามเป็นแฟนกันแล้วก็อีก
เออยังไง
อืม
อย่างหนูมองว่าสิบหกปีอะพี่ทำงานก่อนดีกว่าแล้วโอกาสแบบลิลลี่ได้รับทุกวันนี้มันไม่ได้ง่ายนะคะเด็กทั่วไปไม่ได้เป็นเหมือนลิลลี่แล้วก็เลย
เออเนาะ
อืม
คุยได้ไม่ได้ห้ามไปกินข้าวไปดูหนังแบบเพื่อนๆกันทำได้ปกติแต่อย่าอย่าเพิ่งใช้คำว่าแฟนมันมันเสียดายโอกาสผู้ชายคน
อืม
เพื่อนสนิท
อื่น
เพื่อนสนิท
ว่าน้องไม่ออก
เพื่อนสนิทมั้ยถือว่าเป็นเพื่อนสนิท
พี่อะไรบอกกัน
เสียดายโอกาสเราเราฟังแบบนี้เรารู้สึกไงบ้าง
หนูไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอ่ะ
โอ้
หมายถึงว่าแกนี่คือคนนี้หรือแกผู้ชาย ถ้าเขาคิดเราคิดไหม เกรงใจพี่สาวไม่กล้าตอบ
ไม่แต่ พี่สาวรักเรามากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ช่วงที่มีมรสุมเรื่องราวข่าวข่าวต่างๆเนี่ยคือเจนนี่จะไม่ยอมเล่าให้ลิลลี่ฟังเลยเพราะกลัวเราคิดมากเรา
อืม
เรื่อง
นี่ไง <laughs> ก็ถามว่าเรื่อง
นี่ไงยังไม่รู้เลยมรสุมเรื่อง
มรสุม
ก็
อะไร
ต่างๆอ่ะ
ล่าสุดอะค่ะแบบไม่ค่อยอยากเล่าเพราะแค่รู้สึกว่าลิลลี่ก็หนักพอสมควรแล้วเพราะว่า
เออ
อืม
กระแสตอนนั้นคือก็ไปโยงลิลลี่หลายเรื่องแล้ว
ค่ะ
เออ
แล้วก็ไม่ควรที่จะเอาเรื่องของหนูไปให้น้องรับรู้ก็แบบนอนร้องไห้อยู่ในห้องไม่ค่อยออกจากห้องค่ะไม่ไม่อยาก
โอ้โห
อืม
ให้คนในครอบครัวต้องมาเศร้าเพราะเราเพราะว่าสาเหตุทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะเราเพราะฉะนั้นให้มันจบที่เราเลยดีกว่า
แล้วแล้วเคยมีแบบช่วงระยะเวลาสักแวบหนึ่งไหมที่รู้สึกคิดสั้นน่ะ
อืม
หนูไม่เคยคิดสั้นอยากฆ่าตัวตายแต่หนูแอบคิดสั้นว่าอยากออกจากวงการมันมีแว็บหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
อ่าแวบหนึ่ง
ทำไมตอนเราเป็นแม่ค้าเรามีความสุขกว่านี้วะทำไมตอนนั้นไม่เห็นมีคนด่าเราเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เราอยากออกจากตรงนี้แต่พอคิดไปคิดมาแล้วแดนเซอร์ล่ะนักดนตรีแม่บ้านหรือว่าศิลปินที่อยู่กับเราแล้วไหนจะครอบครัวเขาอีกแล้วเขาจะเอาที่ไหนกินเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำเพื่อตัวเองเราก็ต้องทำเพื่อคนที่อยู่ข้างๆเราตอนนี้ก็เลยแบบ
อืม โห อ่า
อืม
รีบฮึบขึ้นมาค่ะ
เนอะ
ตกใจหมดที่เอกกี้บอกตะกี้นึกว่าเคยคิดสั้น
จริง
เอ
<laughs>
อยัง
ไม่เอานะไม่
ไม่คิดไม่คิด
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ได้ ชีวิตเกิดมาต้องสู้บางทีมันก็จะมี
ใช่ค่ะ
ใช่
มรสุมต่างๆเข้ามาแต่เห็นไหมทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไป
ใช่เป็นคนเข้มแข็งดีแล้วลูกนะ
ค่ะ
เนอะ
ลิลลี่ต้องเอาเยี่ยงอย่างพี่เจนนี่นะคะต้องเป็นคนเข้มแข็ง
เนอะ อุ้
เนาะ
ยจะมีข่าวดีแล้วค่ะ
อุ้ย
ปีหน้า
จริงเหรอ
ปีหน้าจะแบบ
จริงเหรอ
จะมีพิธีเกิดขึ้น
อะไร
<laughs> หรือเปล่าแต่งงานเหรอ
คือจริงๆแล้วถ้าถามว่าพร้อมไหมหนูก็พร้อมและหนูก็ไม่ได้ติดในเรื่องของอาชีพการงานของเราเพราะว่า
ค่ะ
เออ
เราเปิดเผยมาตั้งแต่แรกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนเขาก็จะดูเรื่องงานของเราเขาก็จะเห็นอยู่ตลอดว่าเรางานเยอะถ้ามันยังเยอะยังปังอยู่อ่ะเราก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนกับคู่รักเหมือนที่แต่งงานกันไปแล้วแหละแต่เรา
อืม
ค่ะ
เออ
แค่ยังไม่ได้แต่งงานกันจริงๆ
ครับอ๋อก็คืออาจจะเป็นข่าวลือว่าจะแต่งงาน
งาน
ก็เขาจะขออยู่ค่ะ จริง
รอก็เดี๋ยวรอดู
อย่าบอกนะคะว่า
ว่าเซอร์ไพรส์วันนี้อ้าว
บนรถเมล์เหรอคะ
รายการไม่มีงบค่ะ
จะลอกมา
รายการไม่มีงบ
<laughs> นี่เจนนี่ลิลลี่คือที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตคือผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย เราเคยทำอาชีพอะไรมาบ้าง
โห เยอะมากค่ะ
เยอะแยะ
ลิลลี่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูทำอะไรลิลลี่ตามหมด
ค่ะ
ตอนหนูเป็นแดนเซอร์ลิลลี่ก็ขึ้นไปเป็นแดนเซอร์
เออ
ตอนหนูเป็นแม่ค้าขายรองเท้าลิลลี่ก็จะไปนั่งขายต่างหูคู่ละยี่สิบอยู่ข้าง
โห
ค่ะ
ก่อน
ซึ่งเรามานั่งบนรถเมล์เนี่ยเพราะว่าอะไรพี่เอกกี้บอกหน่อยเซ
เออ เพราะว่าคุณมีความฝันว่าคุณอยากจะเป็นกระเป๋ารถเมล์
ๆ ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนอ้าวมีสกิดพี่ด้วย
คือหนูดูในโทรทัศน์ไงคะ
เออ
แล้วมันวิวว้าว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 
มันจะคึกคัก คึกคัก วิว้าวอะไรครับ
ว้าว
วิว้าวอะไรครับวิว้าวเป็นชื่อเพลงเหรอฮะ
ว้าว ไม่
ชื่อเพลงวิว้าว
เหมือน เหมือนว่าเขาจอดเรียกคนไงคะพอคนขึ้น
เออ
ไปไหมพี่ไปเปล่า
ไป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 
อะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
อุ้ยน่าแต่งเพลงเกี่ยวกับรถเมล์นะเนี่ย
วิว้าววิว้าวเธอเป็นคำใหม่เร็ว
เนาะโอ้
เออเจนนี่
ว้าว ใช่ไหมคือเดี๋ยวต้องบอกว่าวันนี้น้องๆอยากจะเป็นกระเป๋ารถเมล์เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่ที่เป็นกระเป๋ารถเมล์จริงชื่อว่าพี่ปูเดี๋ยวมาดูว่าอาชีพกระเป๋ารถเมล์เนี่ยมันยากง่ายขนาดไหนนะคะไปคุยกับพี่ปูกันดีกว่า
อ่ะ เออ แล้วก็อยู่พร้อมหน้าแล้วนะฮะขอต้อนรับพี่ปูจากอู่รถเมล์สายแปดครับพี่ปูสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยทองเยอะเหมือนกันนะครับพี่
<laughs> ไม่ขโมยเขานะ
เออการเป็นกระเป๋ารถเมล์นี้เราต้องผ่านการฝึกอบรมอะไรบ้างครับ
อบรมก็เกี่ยวกับทัศนนิสัยของการบริการลูกค้า
อืม โอ้
ค่ะ
ก็คือ service นี่แหละสำคัญเนอะ
ก่อนที่เราจะมาเป็นกระเป๋ารถเนี่ย กระเป๋าเนี่ยจะต้องมีบัตร ขนส่งที่
ครับ
ค่ะ
ออกจากเอ่อขนส่ง ขนส่งก็ต้องอบรมเราถึงจะได้บัตรตรงนี้ออกมา
อ๋อ
อ่าแล้ว
แล้วอย่างนี้จะต้องไปฝึกงานจริงก่อนที่จะปฏิบัติงานไหมคะ
อืม
ใช่ต้องฝึกค่ะ ฝึกเก็บตังค์ให้คล่อง การ
อ๋อ
จับกระบอกเปิดกระบอกใช่ค่ะ
อย่างนี้เหรอ ก็บอกปั๊บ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 เนอะสมัยเด็กๆเราชอบเล่นกันป่ะ
ใช่ใช่
ชอบค่ะ
ใช
ใช่
่
เกิดดิฉันอายุเท่านี้เป็นนิ้วล็อกทำไงฮะก็ขยับไม่ได้
โอ้
แล้วแล้วแล้วแต่ละวันระยะเวลาการทำงานล่ะคะออกตั้งแต่กี่โมงคะ
อ๋อสมมติ
ก็ประมาณบางครั้งก็ตีสี่ บางครั้งก็
สี่โมงก็เสร็จ
เช้าเลยอ่ะ
เอ่อประมาณก็ประมาณก็ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือวันหนึ่งก็สองกะไงเธอรถ
โอ้โห
การเออ
ออกแล้วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายเธอ เดี๋ยวค่อยไปจ้ะ
ไปเถอะพี่
จ้าจ้าจ้า เธออยู่ดีจะขึ้นรถไปแล้วก็กำลัง ก็คือสองกะ
ค่ะ
หัวใจหลักของคนที่เป็นกระเป๋ารถเมล์ต้องมีหัวใจหลักยังไงบ้าง
เราต้อง บริการผู้โดยสาร
แล้ว
แล้วแล้วปัญหาแบบลูกค้าที่ขึ้นมางี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะไม่
เออ
ก็มีค่ะ
ยอมจ่ายเงิน
อ๋อ ก็มีค่ะมี
ทำไงอ่ะคุณแม่
เราก็คือบางครั้งถ้าเราก็ต้องดูว่าผู้โดยสารเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าเราอนุโลมได้เราก็อนุโลมค่ะ
ก็คือไม่เก็บก็ได้อย่างนี้หรอ
ไม่เก็บก็ได้ค่ะเรา
อ๋อก็ยอมก็ไปเนอะ
ใช่ค่ะ เคยลง
คุณพี่เวลาอยู่บนบนรถรถเมล์อย่างเงี้ยเราต้องยืนยังไง
อ๋อ ก็ เอ่อถ้า
ขาต้องยังไง
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ยังไงฮะ
ถ้า ถ้าเผื่อเราเวลาเราเก็บตังค์เนี่ยเราต้องหันหน้าไปทางรถ
อ่ะ รถ
ใช่ค่ะ แต่เรายืนเราจะยืนลักษณะ
ต้องยืนด้านข้าง
ด้านข้าง
ใช่ค่ะ ยืนด้านข้างเพื่อ
ขาต้องแบบ
balance
เวลารถวิ่งเนี่ยมันจะไม่มีเอนมี
แยกจากกัน
อุ้ยแล้วถ้าเกิดว่ารถเบียดเจอหนุ่มหล่อๆทำยังไงอ่ะ
ล้ม
นี่ไงความฝันหนูไง
เรา
โอ้แล้วรายได้ล่ะคะ
อุ้ยเนี่ย
มันจะมีเบี้ยเลี้ยงอะค่ะ มันมีเบี้ยเลี้ยงอยู่ที่อัตรา อ่าอ่าขั้นต่ำ
เราก็ลุ้น
สามร้อย
ลุ้น
ใช่ไหมคะค่ะ
ห้า
อ่า ค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย แล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ
สามร้อย
สี่ถึงห้าร้อย บาทอะค่ะ
ต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวันค่ะ
อุ้ย
ต่อวัน
ปากโชว์สอนหน่อยปั๊บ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 แล้วไงไงคุณพี่
แค่เนี้ย
โอ้ดูเซียนเนาะ
ส่วนมากเราเป็นกระเป๋าเราก็อย่างงี้เราเปิดกระเป๋า
แล้วมันต้องเขย่าด้วย
เอ่อ เขย่าคือเหรียญจะได้ไม่ขัดไงคะ
เวลาถึงป้ายน้าจะพูดว่าอะไรอะคะ
อ๋อ ก็จะพูดกับผู้โดยสารว่าเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ ถ้าผู้โดยสารจะลงป้าย สมมุติว่าเขาลงป้าย เราก็จะถามว่าจะลงป้ายใช่ไหมคะ
เขาจะมีกิ่งกดเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ กิ่งกด
อ่ะตอนนี้เราก็ได้ความรู้ไปเยอะเลยนะฮะเกี่ยวกับอาชีพพนักงานเก็บค่าโดยสารนะครับเดี๋ยวฝากน้องๆไปฝึก หน่อยนะฮะ
อ๋อได้ค่ะ
และเดี๋ยวทั้งสองคนต้องเจอภารกิจสุดหินด้วยช่วงนี้เราต้องมาแจกภารกิจนะครับซึ่งภารกิจที่น้องเจนนี่แล้วก็ลิลลี่ต้องเก็บค่าโดยสารนะครับและดูแลผู้โดยสารให้ครบยี่สิบคนนะฮะโดยให้ผู้โดยสารยี่สิบคนนี้พึงพอใจ
อ่า
ก็คือถ้าไม่พอใจเธอจะต้องเปิดคอนเสิร์ต
โอ้
อย่างบ้าคลั่ง
เปิดบนรถเมล์เหรอคะ
เปิดบนรถเมล์เลยอย่างบ้าคลั่งเต้นได้ทั้งหมดหมื่นเพลง
อย่างบ้าคลั่ง โอ้
เพราะต้องทำให้เขาพอใจโอเคไหม
ค่ะ โอเค
เราโอเคไหมตอบ ดีไหมจ๊ะ ดีมากจ้ะนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเตรียมตัวก่อนเลยจ้า
ดีค่ะเลิศค่ะ
จับเนี้ยนะคะ แล้วก็เอาตัว
อันน่ะ สองอันแล้วก็ลองก่อนนะ แล้วก็เอาใหม่
ตอนนี้รุ่นพี่กระเป๋ารถเมล์ก็กำลังถ่ายทอดวิชาให้รุ่นน้องเจนนี่ลิลลี่อยู่นะครับดูตั้งใจฝึกปรือวิชากันอย่างมากเลย
สิบบาทตลอดสาย แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธค่ะ ไปโรงเรียนเหรอ น่ารักจังเลย อ้าวมันขาด
เชิญค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่นักร้องสาวสองพี่น้องจะเป็นกระเป๋ารถเมล์ตามความฝันแล้วจะทำได้ไหมครับเนี่ยเจนนี่ลิลลี่
ชิ้นในเลยพี่ชิ้นในเลย พี่สวัสดีค่ะ ป้ายหน้าคืออะไรป้ายหน้า
เดโม
เดี๋ยวมอพี่เดี๋ยวมอ
ไม่จ่ายข้างหน้าเดโม
อ๋อ
ว่าเรียกอนุสาวรีย์สะพานพุทธ
พี่เดอะมอมีใครลงไหมคะเดอะมอ อ้าวไม่มีเลย สิบบาทต้องนั่งให้คุ้มนะพี่
พี่ลงเหรอ ลงลงก็ลง
เอา ลงแล้วเหรอ
อนุสาวรีย์สะพานพุทธค่ะ
เจอกันนะ
อนุสาวรีย์สะพานพุทธ
สวัสดีครับ รถเมล์แฮปปี้แลนด์ยินดีต้อนรับครับผมรับขนมจีนซาลาเปาไหมคะ
จะเล่นกับเรา
อนุสาวรีย์สะพานพุทธเลยพี่
อนุสาวรีย์สะพานพุทธครับ
ได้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 
ชิดในเลยครับชิดในเลย
ตกงานแล้ว ตกงานแล้วมาเป็นกระเป๋ารถเมล์แล้ว
ชิดในเลยครับ
เนี่ย หนูหน้าตาเหมือนน้องเจนนี่เหรอพี่ โอ้ยเจนนี่เขาน่ารักนะจริงๆโอ้ยใครๆก็พูดอย่างนี้ สองคน
นักร้องสาวสองพี่น้องทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ดูแล้วมีแววเหมือนมืออาชีพ เป๊ะเป๊ะ
ไอ้อิจฉาคันนี้ดิพี่อันนี้กระเป๋าสวยไง
เอ้ยตัวก็ใต้รถ
อันนี้พี่
ไม่จันเลยอะ
เฮ้ยพี่ไปสะพานพุทธไหมพี่
อนุสาว
สะพานพุทธพี่สะพานพุทธอนุสาวรีย์มีใครไปบ้างไหมคะ
อ่าหลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้วเราได้ให้น้องๆไปพักผ่อนเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาสวยแล้วนะคะ
ครับ สรุปว่า
สำเร็
โอ้ย
จ
อดเล่นคอนเสิร์ตเลยอ่ะ
โอ้โหโถอืม <laughs> แม่เดี๋ยวให้แถมเลย
เออหรือจะเล่นคอนเสิร์ตดีคะคุณพี่
เออหรือไงนะฮะ
<coughs> เจ็บคอค่ะ
ถือว่าเป็นอาชีพที่ที่มีความตื่นเต้นเนาะแล้วก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเส้นทางพอสมควรนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่ต้องใช้พลังงานค่อน
ใช่ค่ะ
ใช
ข้างจะเย่อะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
นะครับ
ถือว่าสนุกเนาะกับวันนี้
อ่ะ
สนุกมากค่ะ
ภารกิจ
ใครอยากให้ซุปตาคนไหนนะครับมารายการของเราก็อย่าลืมไป inbox ในแฟนเพจของรายการนะครับซุปตาพาฟินครับผม
ค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะวันอาทิตย์หน้าเวลา เก้าโมงครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะสำหรับวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ เป็นกำลังใจในการทำงานนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพวกพี่คือโคตรเท่เลยแล้วก็เก่งมากๆนะคะไอดอลไอดอลเนาะก็สู้ๆแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ